สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ON-AREE KUNO นะคะ เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรือที่เราเรียกกันว่าอถลนั่นเองนะคะ และในภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า Local Environment Volunteer นะคะ หรือ LEV นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อยู่สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลนานาคนะคะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เร่งด่วน แล้วต้องรีบแก้ไขมาก ๆ เลยนะคะ อย่างอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ เขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังเข้าสู่ยุค global boiling หรือที่เรียกว่าโลกเดือดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องช่วยกันลดโลกร้อนไปด้วยกัน แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปกป้องดูแลโลกของเราให้น่าอยู่นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมมาเป็นอถลด้วยกันกับเรานะคะ สิ่งที่ได้จากการเป็นอถลนะคะ สิ่งแรกเนี่ยก็ครัวเรือนของเราสะอาดมากขึ้น ตัวเองก็ได้ฝึกการเป็นผู้นำได้ฝึกการ สื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องขยะให้กับชาวบ้าน แล้วก็ให้น้องๆตามโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำถังขยะเปียก หรือว่าการคัดแยกขยะ
ต่อไปนี้พวกหนูจะแยกขยะในบ้านตามที่พี่ออนนี่บอก
นวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น Line OA หรือที่เราเรียกกันว่า Line Official Account นั่นเองค่ะ เป็นเหมือน วิทยุสื่อสารระหว่างเรากับชาวบ้าน แล้วก็ สมาชิกอถลคนอื่นๆนะคะ ในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ หรือว่าการสื่อสารเกี่ยวกับการจัดการเรื่องขยะค่ะ และนี่ก็คือนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสมาชิกธนาคารขยะ หรืออาจจะผู้คนที่ไม่ใช่สมาชิกธนาคารขยะที่สามารถแอดไลน์แล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องขยะกับเราได้ค่ะ อีกทั้งยังสร้างเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับพี่ๆน้องๆ ที่ต้องการช่วยสิ่งแวดล้อมในตำบลของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ